เนี่ยมีต้นไม้ด้วย
เรียกต้นอะไร
ต้นใน ปีใหม่
ต้นปีใหม่
ครับมันจะออกใบขาวแบบนี้ถ้าใกล้ๆปีใหม่มีงอกใหญ่
อ๋อ
เหลืองใหญ่
ปีใหม่เขาเรียกอะไรเป็นสน
เขาเรียกไอ้พวกมันไม่ใช่มันเหมือนกับไอ้นั่นน่ะ
โกสนด่าง แล้วมันชำยังไงตัดข้อชำ
ตัดข้อทำเลยโน่นน่ะอย่างพวกนั้นพี่เนี่ยไม้
อ๋อ
เนี่ยต้นไม้ก็พอมีอะ
เรามาชมต้นไม้สวยๆต้นไม้ด่างของอันนี้เขาเรียกต้นอะไรอ่ะ
ต้นเงิน ไอ้เงินอะไรในอะ
อ๋อเศรษฐีเงินใน
ครับสถิเงินในผมเรียกเป็นกระจูกครับ
เหรอใช่ไหมผมก็ไม่รู้จักนะ นี่ก็ต้นยังใหญ่เลย
ครับ
ขายไหมเนี่ยถ้ามีคนเขาติดต่อสอบถามมาทางเฟซทางไลน์
ถ้าแบ่งได้แต่ยกกระตังคงไม่ได้
ทางช่อง YouTube อันนี้อะไรอ่ะ
เครื่องฟ้า
อ๋อเนี่ย
อ๋ออันนี้เขาเรียกไอ้ว่านอะไร ไอ้แย่ไอ้หางแย่ไอ้
อ๋อ
บ้านเราเยอะ
ใบเป็นอย่างนี้เนาะ
ครับไปอย่างนี้ เรียกไอ้
ครับ อันนี้อะไร
ฮกหลงครับ
ฮกหลง
ครับ
อ๋อที่เขาหาซื้อกันเนี่ยนะ
เนี่ยครับเนี่ย
ราคาแพงๆเนี่ย
ครับ
กอยังใหญ่เบ้อเร่อเลย อย่างนี้ขายได้เป็นพันเลยนะเนี่ย
เนี่ย จะมี
ลองยกมาดูสิ ยกไหวไหมนะ แขนไม่ดีเหรอ
ที่โค้งเลย
โค้งไม่ดี
ครับเนี่ยดูเงี้ยฮะใช้ได้
นี่ครับฮกหลงกอใหญ่ฟอร์มใหญ่เลยครับ
ครับ
บ้านลุงสอย หมู่1
ในหมู่14ฮะ
หมู่14บ้านไร่กลาง
รายการ
ครับแล้วนี่อะไรอ่ะ เนี่ยปีใหม่เหมือนกัน
ปีใหม่ฮะ นี่ต้นโตแล้ว
อ๋อ ต้นใหม่ปีใหม่ต้นโตแล้วเถา
ทีนั้นตัดไปช้ำแล้ว
อ๋อตัดไปชำไปแล้ว
ครับ
มีคนมาซื้อมา ขอซื้อไหมเนี่ย
มันก็บางคนก็มาซื้อก็ให้ไปมั่ง
อะไรอ่ะ
นะ
เหมือนต้นปีใหม่อ่ะ
ไอ้เพชรน้ำหนึ่ง
เพชรน้ำหนึ่ง
ครับ
อ๋อแล้วนี่อะไรอ่ะ
ไอ้อะไรท้องเว้นสันอะไรนะ
อ๋อ
ไอ้ที่เขาทิ้งอ่ะปีใหม่ไอ้ที่เขามาก่อนมันดัง แล้วเขาทิ้งกัน
อ๋อ
พอเขาเลิกมันก็ทิ้งกันอ่ะ
โอ้
เขาเหมือนกับช้างเผือกอ่ะ
อ๋อ
มัน
นี่อะไร
นี่เผือกไอ้พนันบอล
บอลอะไรเนี่ย
ไอ้บอลหวานนะกินได้เยอะ
บอลต้มบอลแกง
แกงเลี้ยงไอ้
แล้วนี่ใบอะไรเนี่ยนะ
ไหนฮะอ๋อถุงทองครับ
ถุงทอง
แล้วต้นไม้ใหม่
ต้นไม้ใหม่ซื้อเข้ามา
เจอเข้ามาเงี้ย
อ๋อไอ เหลืองๆนั่นที่ใบโซนๆน่ะ
อีนั้นเขาเรียกไอ้ อะไรครับวันทอง
แม่วันทอง
ครับ
ครับแม่วันทอง
ใบมันสวย มังกรครับ
หนวดมังกรโห
ครับ
ฟอร์มกำลังเลื้อยเลย
ครับ
บอนหน้างัว
บอลรังงัว
ฟอร์มใหญ่ครับ เนี่ยเดี๋ยวมีคน ติดต่อเบอร์โทรมาเขาสอบถามนี่ มีเบอร์โทรไหม
มีครับ
เบอร์อะไรบอกดิ
ผมจำไม่ได้
อ้าว
อยู่ที่นู้นได้ อันนี้เนี่ยเพชรน้ำหนึ่งเนี่ยมันจะสวยอย่างนี้
สวยสีสวย
ครับสีสวย ตอนแรกๆก็ใบมันจะใหญ่เดี๋ยวมันจะงามมันอีกถ้าปุ๋ยดีๆต้องใส่ปุ๋ยขี้ไก่ขี้งัว
อ๋อ แล้วนี่อะไรอ่ะ
ต้นใหญ่นะ
ต้นใหญ่หักกิ่งไหมนะ
ใบยาครับ
ฮะ
ต้นยาครับ
ไม่ใช่ต้นกระท่อมเหรอ
ไม่ใช่ฮะ ต้นยาที่เรากินแล้วโรคไตอ่ะ
อ๋ อยาโรคไต
ยาโรคไต
ได้ผลดีไหม
ได้ฮะเนี่ยกินแล้วไม่ปวดตรงเนี้ย
เหรอกระหมวดกระเมนเด็บหลังเนี่ยนะ
ใบมันนะ
โอ้ท่านผู้ชม
เมา ผมเป็นกระดูกทับเส้นผมกินเนี่ย
นี่ครับ เขาเรียกชื่ออะไร
ไม่มีผมจำไม่ได้แล้วมานานแล้ว
จำไม่ได้ มานานแล้วใครที่อยากกินมาเป็นวิทยาทานมาขอได้
ครับ มาขอได้
ไอ้นั่นทางล่างคืออะไรครับ
นะ ไอ้พวกบอล
ใบชมพู
ใบชมพูเรา
อ๋อ
มาแกงส้มได้มีเยอะ
อันนี้คือพริกนี่เก็บไปขายได้เลย
ครับ นี่พี่สาวยังไม่มาเก็บ
พี่สาวจะมาเก็บทุกวัน
ครับนานๆมาพอมันเยอะก็เรียกเขามา
แล้วนี่ต้นอะไรครับ
เนี่ย เขาเรียกไผ่ฟิลิปปินส์
อ๋อ
เนี่ยมันนานแล้วปลูกแล้ว
แล้วนนขาวๆอะไร
อ๋อช้างเผือกครับ
อ๋อช้างเผือก
ครับนั่นแหละเขาทิ้งแล้วอ่ะ
เอาทิ้งเราก็เก็บมาฝังไว้
ไม่ต้องโยนเลย
โยนไว้มันขึ้นเอง
ครับ
มันไม่ตายง่าย
ไม่ตายง่าย
ตายยาก
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยใบต้นเล็กๆเลยอ่ะ
เรายืนตรงนี้หน่อย
มันต้นเล็กๆเลยครับเขาขายกันใบนะทางนี้ก็มีพี่เนี่ย
อ๋อนี่ก็มีครับ
ครับนี่ก็เยอะ
นี่ครับช้างเผือก
ช้างเผือก
ต่อเบลเลอร์เลย
ครับ
นี่
มาขอแบ่งไปได้ก็ไม่หวง อันนี้ต้นคูต้นตูนเนี่ยกินได้
เหรอ
ครับ
ต้นอะไรนะ
ต้นตูนครับ
ต้นตูน
ตูนและคูนน่ะอย่างเดียวกัน
คูนที่เขากินกันนะ
ครับ
มันทำไมใหญ่เงี้ยปกติผมปลูกมันไม่ใหญ่มันเท่านี้
อ๋อ มันงามครับ
ฮะ
ผมมันเนี่ยใบช้ำฉาเนี่ยมันหล่น
อ๋อ
มัน
คูนเหรอ
ต้นคูนนะ
ต้นคูน
ถ้าพี่อยากกินก็มาตัดเอานะ
บอนคูน
ให้ตัดริมๆนี่ไม่หวงอะ
นึ กขุดไปปลูกได้
ได้
หน่อเยอะแยะ
โอ้เยอะเพียบ
ครับ
นี่ยังสูงอีกนะเพื่อนฝนลงอ่ะ
หา ฝนตกลงสูงกว่านี้เหรอ
สูงอีกท่วมหัว
โอ้โห
มันงาม
เหรอ
เขาไปแกงแทนบอลได้แต่เหนียวเหนียวก็บอลนี่นะ
งานบวชงานแต่งนี่มาเอาได้
ได้
เราทำบุญด้วย
ครับ
อ๋อ
มันก็ตัดได้ถ้ากาบนอกอ่ะ
แล้วเดี๋ยวไปดูข้างในต่อมีอะไรมั่ง
ไม่มีอะไรนะหมด
ลุงสอยจะพาไปดูข้างในครับ
ไอ้
ลุงสอยวัย64เหรอ
ครับ
64 ปี
เนี่ยผมกินผมเป็นกระดูกทับเส้นผมก็กินตัวนี้
กระดูกทับเส้นนะครับท่านผู้ชม ลุงสอยยืนยันการันตีเขาหายเพราะไอ้กินใบกินอะไร
กินได้ ใบนะใบเก็บไปต้มครับ
ใบต้มอ๋อต้มวันละกี่กินวันละกี่มื้อ
ต้นมันจืดนะครับจืดก็เอาใหม่
ตัวก็มาอ๋อ
เก็บไปแล้วเนี่ยไปตากแดดไม่ได้
มันจืด ครับ
ก็เหมือนไอ้ต้นไอ้อะไรอะป่าช้าเหงาเหมือนกันนะ
อ๋อป่าช้าเหงาเป็นยังไงช้าเหงาดูสิ โอ้โหได้ยินชื่ออยากดูเลย
ป่าช้าเหงามันแก้โรคได้
เหรอ
ทำรั้วก็ได้
ทำรั้วก็ได้
มันจะขึ้นทั่วไปหมดนี่ผมยังป่วยอยู่ เดี๋ยวถ้าไม่ป่วยผมจะ
อ๋อ
ตัดไปปลูกแถวรั้
ป่วยเป็นอะไรอ่ะ นี่ครับ
วมีราคา
มีปลาเงินปลาทอง นี่ปลาเงินปลาทองเหรอ
ปลาครับครับมันยังไม่ได้ถ่ายน้ำมันต้องถ่ายน้ำก่อน
ปลาครับ โอ้เลี้ยงโตแล้วเนี่ยสวยงามปลากระดีปนด้วย
เอาไว้กินเหยื่อนะ
อ๋อ
น้ำให้พวกนั้น โอ้ยพวก
ใช่ไหม
มาว่าน้ำครับ
ว่านน้ำครับท่านผู้ชม
นี่ใบใหญ่นี่
ฮะ
ถ้าอยู่ในกระถางใบน้อย ถ้าอยู่กับดินต้นใหญ่ต้นสูง
อ๋อ
เนี่ยเวลาเราตัดแค่เนี้ย
แล้วไม่เห็นไม่มีสีเหมือนอยู่ในกระถางอ่ะ
อ้าวไม่ใหญ่มันงามเหมือนกัน
ฮกหลงอ่ะ
ไอ้ไปช้างเหงา
อ๋อป่าช้าเหงา
เออ
นะครับนี่ครับป่าช้าเหงา
เนี่ยเอาใบไปกิน
เมื่อกี้ลุงสอยบอกชื่อผิด
เนี่ย
ไม่ใช่ฮกหลงคือป่าช้าเหงา
ไปช้างเหงา
นะครับไม่รักกับสรรพคุณเหรอ
ก็แก้เบาหวาน
อ๋อแก้เบาหวาน
ความดันไขมันแก้ได้หมดนะ
แก้ได้หมดเลย
ครับกินน้อยๆก็ได้5 ใบ 6 ใบ 7 ใบพอมันจืดเราก็ซื้อเติมไปใหม่ได้
อ๋อ เด็ดใบไปต้มใหม่
ครับ
ใช้ต้มใช้ใบขนาดไหนอะ
ก็ทุกใบใบล่างๆอ่ะ
ใบล่างๆใบแก่ๆใบเหลืองๆได้ไหม
ใบแก่ๆไม่ได้ครับ
เหลืองเกินแก่เกิน
แก่เกินถ้าเก็บไปตากแดดก็ได้
ห มดฤทธิ์ยา
เนี่ยใบอย่างเงี้ยครับ
ใบอย่างนี้จะพอดี
ครับเนี่ย ใบพอดีเลยครับเนี่ยอย่างเงี้ย
ช่วยดูดิช่วยดูดิ
นี่ครับ
ช่วยเดี๋ยว
ครับ นี่ครับ
นี่ครับใบป่าช้าหลง
ตัวช้างเหงา
ป่าช้าเหงานะครับ <laughs> ป่าช้าเหงา
เนี่ย
ครับ
แก้เบาหวานความดันไขมันได้
อ๋อ อ๋อ
ครับเนี่ยอย่างไว้อย่างเงี้ย เก็บสบายเลยอย่างเงี้ย
ใครมาขอก็ได้ไม่ต้องซื้อ
ได้ ไม่ต้องซื้อ
เป็นวิทยาทานแจก
แจก เอาต้นไปปลูกก็ได้
เป็น ปักชำติดเลย
ติดเลยง่าย
ปลูกง่าย
เป็นไวเนี่ย
เข้ายาชนิดอื่นได้ไหม
ก็มันแค่เบาหวานนะ
แก้เบาหวานได้อย่างเดียว
มันก็หลายหลายอย่างนะครับคุณผมจะล้ม
อ๋อ
เนี่ยอย่างนี้ก็มีเนี่ย
อะไรอ่ะ
นี่ก็ไปช้างเหงาเนี่ย
อ๋อ ป่าช้าเหงา รอบบ้านเลยครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวผมหายจะปลูกเพาะเนี่ยไปนู่นเลย
ปลูกเลาะนี่มีต้นขนุน
ถนนไทยแล้วเนี่ย
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณลุงสอยมากที่พามา
ครับ
เยี่ยมชม นกเลี้ยงเพื่ออนุรักษ์
ครับ
เพาะพันธุ์ขยาย
ครับ
แล้วก็ พาชมต้นไม้รอบบ้านเป็นต้นไม้ สมุนไพรโบราณ
ครับ
และไม้
นี่มาจากเชียงใหม่นะต้นเนี้ย
มงคล และไม้มงคลต่างๆนี่เอามาจากเชียงใหม่ครับขยายพันธุ์มา
ครับ
ครับขอบคุณลุงสอยมากครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับพบกันใหม่นะครับท่านผู้ชม
ครับ
ในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ